สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโร จากคลิปที่เมื่อหลาย ๆ เดือนที่แล้วผมได้ทำเป็น มีดเหล็กศาลาหลวงพ่อเดิมวัดเขาล้อ ขนาดใบมีด สองจุดห้า นิ้ว ด้ามฝักไม้เชิงชายโบสถ์เก่า อันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน ด้ามฝักไม้เชิงชายโบสถ์เก่า และเป็นเหล็กศาลาหลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นอีกช่างหนึ่งจากช่างที่แล้วเป็นช่างอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ละแต่ชุดนี้เป็นช่างพร ช่างพรเป็นช่างที่ตีมีดพัดรวยร้อยแปดท่านจะเป็นคนแบบชอบเล่นเงา ไม่ว่าจะเป็นใบมีดเงา แหมเงา เงาวิบเหล็กชุดนี้เป็นเหล็กชุดเดียวกับที่ทำมีดพัดรวยร้อยแปดเบื้องต้นขออนุญาตฝาก Facebook ด้วยครับ ท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดไว้ใช้งาน ทันตัวไม่ทันตัวทักแชท รับประกันแท้ทุกกรณี เก๊คืนเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็หรือจะติดต่อมาเป็นทางด้านเพจ บารมีพุทธสโรบารมีปุญญกาโม ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ ก็สำหรับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ท่านใดว่างก็เรียนเชิญนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานประกวดพระเครื่องจังหวัดลพบุรี หรือจะไม่ว่างเป็นแถวกรุงเทพก็จะเป็นงานประกวดพระเครื่องห้างพันทิพย์บางกะปิ จัดที่ถนนหทัยราษฎร์ก็ไม่ไกลไม่ไกลยังไงก็เรียนเชิญนะครับ มาร่วมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ยังไงผมก็ได้เป็นกรรมการตัดสิน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนฝัก ด้ามฝักเป็นไม้เชิงชายโบสถ์เก่าของวัดเขาล้อนะครับ แหมเป็นแหมแปะตังลายเงิน ซึ่งช่างพรเนี่ยเป็นช่างที่ละเอียด ขัดเงามา อันนี้เขาเก็บไว้เขามีอยู่ประมาณหกเล่มเขาเก็บไว้เขาผมไม่ขอแบ่งเขามา แบ่งมานานแล้วผมลืมผมเพิ่งนึกได้ผมก็เลยแบบ เออ เอามาทำคลิปดูดีกว่าก็จะเป็นแหมแปะตังลายลายเงิน จะไม่ใช่เงินแท้ จะเป็นแปะตังลายเงินเห็นไหมครับ จะมีความเงาเมื่อขัดเงาแล้วจะเงาเหมือนเงินเลยไหมครับ ตรงนี้จะเป็นเงินเห็นไหมครับ สวยมากนะครับ ไม้ก็สวยผมบอกเลยคลาสสิก ผมให้ดูใบ เป็นตอกลายเสมาเต็มใบ อื้อหือเป็นไง เงาวิบ เงาไหมครับ ผมบอกเลยว่าเงามาก ช่างพรนี่ขัดได้ละเอียดมาก มีดนี่เก็บไว้เกือบปีแล้วครับ ยังเงาวิบเหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ ผมไม่อยากจับโดนใบเดี๋ยวเป็นรอยนิ้วมือ เห็นไหมครับ ท่านใดมองหาไว้ใช้งานชักแชทเห็นไหมครับ ใบมีดจะเงางามสวยมาก ด้วยการปัดเงาของช่างพร ฝั่งหนึ่งตอกเหล็กสาราวัดเขาล้อเลขสามสี่ศูนย์นะครับ เงาวิบเป็นเหล็กชุดเดียวกับมีดพัดรวยร้อยแปด ยังไงก็ มองหาใช้งานก็ทักแชทนะครับ สวยงามเข้มขลัง ท่านใดมองหามีดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพัดไว้ใช้ก็แนะแนะนำเป็นชุดนี้นะครับ เงาวิบเลย เล่มนี้จะมีราคาค่อนข้างสูงด้วยที่แหมเป็นแปะตังลายเงิน และใบเหล็กที่ปัดเงาฝีมือช่างละเอียดอ่อนเห็นไหมครับ ขนาดเสมาเต็มใบยังแบบนะคมกริบ สวยมาก บอกเลย รู้สึกช่างพรจะใช้น้ำมันมะพร้าวขัดก็เลย น้ำมันมะพร้าว ลงไว้ก็เลยดูเงาเป็นพิเศษ เป็นไงครับ เห็นไหมครับจับนิดนึงเป็นรอยนิ้วมือเลย อ่ะมีสามสี่สี่กับสามสี่ศูนย์มีแค่สองเล่มเพราะเขาแบ่งมาให้แค่สองเล่มเขาเก็บเขาไม่ยอมบอกว่ามันหมดวัดนานแล้ว ยังไงก็รบกวนทักแชทราคาค่อนข้างสูงนะเพราะว่าผมได้มาก็ เล่มละพันเจ็ดแล้ว อ่ะท่านใดเอาผมแบ่งเล่มละสองพัน เงาวิบเลยนะครับเล่มละสองพัน ทักแชทจะทักทางเพจหรือจะโทรมาก็ได้นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้ให้ด้วยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดรุ่นปรากฏการณ์เดิมสุด คลาสสิกมากรอเดินทางอยู่ยังไงฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ